สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาshareกัน Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มี topic มา discuss กัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ความตั้งใจเมื่อ 4 ปีที่แล้วอะกับตอนเนี้ยมันไม่เหมือนเดิม ที่ผมต้องพูดว่า 4 ปีเนี่ย ก็เพราะว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วอะผมอยู่ม.6 กำลังหัวเร็วหัวต่อ จะเข้ามหาลัยความตั้งใจเต็มเปี่ยม ผมก็เลยเอาเพื่อนผมที่มีความคิดคล้ายๆกันเนี่ย มาช่วยกัน discuss กันนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เพราะอะไรทำไมอย่างนี้ คราวนี้ก็มาพบกับ
โฟกครับผมสวัสดีครับ
มึงตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
มา
โอเค
เนี่ย อันนี้ก็คือเรียนมาตั้งแต่ห้องเดียวกันตอนมัธยมเลยนะ
ใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ม.6 ห้องเดียวกันแล้วก็เรียนต่อมาเรื่อยๆจนมาได้ทุนที่มหาลัยเดียวกันก็เลย อยู่ร่วมห้องเป็นเมทใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาก็5 4 5 6ปีแล้วเนาะ
รวมมัธยม
อ่าโอเค
ทีเนี้ย ตอนม.6 กูกับมึงก็มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าอยากเป็นอะไร
โอเคเออ เริ่มจากกูก่อนเลยนะ คือตอนม.6 เนี่ยโอเคผมเนี่ย เอาก่อนเลยคือเริ่มจาก มันเริ่มจากพ่อแม่ผม เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีเงินทีนี้พอไม่ค่อยจะมีเงินก็คือเขามาบอกผมประมาณช่วงม.5 ม.6 ว่าแบบเขาไม่ค่อยจะมีเงินนะ ถ้าสอบเข้ามหาลัยที่เป็นมหาลัยรัฐบาลได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยเสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่งแล้วก็เกรดเฉลี่ยมันไม่ดีเลยเกรดเฉลี่ยไม่ดีเลยทีเนี้ยพอมันมาหักตอนที่ช่วงม.5 ม.6 เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบพลิกตัวทัน อ่ะผมก็เลยเริ่มอยากดูว่าแบบว่ามีสายงานอะไรไหมคือผมเนี่ยไม่ชอบวิชาการเลยผมก็เลยดูว่าอ่ะสายงานไหนไหมที่ผมจะสามารถเลือกได้โดยที่เกรดเฉลี่ยตอนม.6 เนี่ยผมแบบว่าไม่ต้องเยอะมากก็ได้อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยดูว่าโอเคเป็นวิชาเกี่ยวกับการออกแบบซึ่งการออกแบบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคเราชอบนะเรารู้สึกว่าเราชอบมันนะแล้วเราก็อยากจะทำมันจริงๆในอนาคตแล้วมันก็ตรงกับแกร็บที่พ่อแม่บอกว่าโอเคอยากให้เข้ามหาลัยรัฐซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมีมหาลัยรัฐที่ ไม่ต้องใช้เกรดเฉลี่ย แบบว่า สะสมจากมปลายก็ได้แค่แบบว่าเรา skill แบบดีไซน์เก่งอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะยื่นเข้าได้เลยอะไรประมาณนี้ผมก็เลยโอเคเริ่มตั้งใจที่จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบเป็นหลัก แต่ทีนี้การออกแบบเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเภทนะว่าแบบว่านะแบบว่าออกแบบภายในออกแบบ แฟชั่นออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้ซึ่งตัวผมเองเนี่ยความจริงอ่ะผมอ่ะชอบ ชอบแฟชั่นนะในตัวแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยผมเลือกเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์เนื่องจากตอนแฟชั่นเนี่ยผมเคยเรียนแบบว่าการงานอาชีพไงตอนม.ต้น เสร็จแล้วทีนี้มันเหมือนมีไอ้เพื่อนมันทะลึ่งห้าวแบบว่า
มาทำไม
คือ กูดึงด้ายออกดึงด้ายออกยาวๆนะบอกว่าเฮ้ยมึงตัดด้ายให้กูหน่อย
อ่าฮะ
ก็เอากรรไกรตัดด้ายให้กูหน่อยไอ้ความที่เพื่อนแบบว่าทะลึ่งไงแทนที่จะตัดดีๆชึบเงี้ยมันก็แบบแกว่งกรรไกรอ่ะชึบโอ้โหเข้านิ้วสิครับ
อ่า
เออแล้วคืออีกนิดเดียวมันจะเย็บ ก็คือถ้ามันลึกกว่านี้จะโดนเย็บ
อ่า
เออเราก็เจ็บมากเราก็เลยมีปมฝังใจว่าโอเคเราอะชอบสไตลิสต์นะเราชอบแฟชั่นเราจะชอบการจับ mix หรือว่าอะไรที่มันแปลกๆนะแต่ว่าเราไม่ชอบเย็บว่ะเพราะว่า
กลัวเข็มละ
เออเรากลัวเข็มเรากลัวกรรไกรแล้วล่ะเราคง
ไม่ไหว
เออคงไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ทีนี้อีกสายที่ผมมาเลือกเนี่ยคือผมมาเลือกออกแบบผลิตภัณฑ์เนื่องจากผมมองว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมัน คนไทยเรียนน้อยแล้วก็มันเหมือนอยู่รอบๆตัวเราโต๊ะเก้าอี้ กล้องนู่นสายชาร์จ
ก็คือของใช้ทุกอย่างแหละ
โทรศัพท์คอม ของใช้ทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งทีเนี้ยผมไปดูเมืองนอกมาเว้ยเมืองนอกเนี่ยเขา ผลิตภัณฑ์อะ แบบว่าไปไกลมากไปไกลมากตรงที่ว่าแบบว่า คนที่เรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ในเมืองนอกอะมีอาชีพที่แบบว่า เงินเดือนพุ่งเยอะมากแล้วก็ตั้งแบบว่างานออกมา มีไอเดียแปลกๆใหม่ๆมา shareกันตลอดอะไรเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าโอ้คนที่เรียนออกแบบผลิตภัณฑ์เท่มากเลยผมเลยแบบว่าโอเคตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็เลยตั้งใจเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์เรียนฝึกเพื่อที่จะเข้ามหาลัยที่ดี
อืม อืม
มันเริ่มตั้งแต่ณตอนนั้นนะ
อืมก็เลยเป็นเหตุให้มึงต้องมาแบบคอยเรียนพิเศษวาดรู่ปทำนู่นทำนี่เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์
ใช ใช่ โดยเฉพาะใช่
อันนี้ของกูบ้าง
อ่ะมึงว่าไง
คืองานอดิเรกเลยนะตอนมัธยมอ่ะชอบถ่ายรูปเล่นกล้องมาตั้งแต่มต้นแล้ว
อืม อืม คือมึงก็ถ่ายรูปมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่แบบในโรงเรียน
ใช่มต้นมต้นเลยก็ถ่าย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 แบบถ่ายเพราะแบบชอบจริงๆอ่ะ
เออตั้ง อืม
มีความสุขกับการถ่ายมากจนมห้ามสี่มห้ามหกก็ได้อยู่สายออกแบบเพราะคิดว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่ชอบที่สุด
อืม
เออแล้วทีเนี้ยก็เราก็ถ่ายรูปไปมห้าก็หาข้อมูลว่าที่ไหนมันเปิดบ้างวะสอนถ่ายภาพ ก็มีมทั้งรัฐทั้งเอกชนมรัฐก็ต้องสอบไอเราก็งงว่าเรียนถ่ายรูปทำไมกูต้องวาดรูปวะ
อ่า <laughs> ก็จริงนะก็จริง
เออก็อ่ะอ่ะ ไหนๆเขาสั่งให้วาดกูก็วาดอ่ะก็ไปหาขวนขวายเรียนเรียนไปแล้วก็ เออพยายามพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
ก็สอบมรัฐ ทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยแต่ว่ามาเอาเอกชนเพราะว่าเออเรียนฟรีได้เรียนฟรี
อ่าโอเค
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นสั้นๆของกูนะแต่ว่า
เป็นทุน
พอเข้าไปปีหนึ่งอ่ะกูก็ happy นะกับการถ่ายภาพทั้งตื่นเต้น ได้ทำงานอะไรที่มันแปลกอะก็คือใหม่อะเข้าใจไหมมีความรู้ใหม่เข้ามาได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียนคือแบบ
skill แปลกๆอืม
กูคิดว่ากู happy แน่ๆถ่ายภาพแม่งต้องมาแล้วชีวิตกู
อืม
happy เว้ย พอขึ้นปีหนึ่งก็เรียนวาดรูปนิดๆหน่อยๆทฤษฎีภาพถ่ายภาพถ่ายเบื้องต้น ขึ้นปีสอง มันเริ่มจริงจัง
<laughs> มันเริ่มไม่เป็นงานอดิเรกแล้วล่ะอ่ะใช่ไหม
จากงานอดิเรกต้องทำจริงจังอ่ะเออ
อ่า
เหมือน เราว่าทุกคนอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วกันผู้ชาย จะมี skill กีตาร์นิดนึง
อ่ะ
น่าจะพอนึกออก skill เล่นกีตาร์ตีคอร์ดได้เว้ย
อ่ะ
คุณชอบกีตาร์คุณมีความสุขคุณตีคอร์ดคุณร้องเพลงส่วนตัวคุณมีความสุขเว้ย พอคุณต้องขึ้นเวทีอ่ะ
เออคุณต้องมาทำอะไรจริงจังอ่ะ
พอวันหนึ่งคุณต้องซ้อมถึงแบบต้องจริงจังต้องเล่นให้คนอื่นดูต้องขึ้นเวที และ มีอนาคตที่เข้ามาคือตัวเงิน และเริ่มตระหนักได้ว่า
เออ
เงินน่ะ มันต้องหาเงินได้ด้วย
เออมันต้องเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์เนาะ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นเริ่มคลิกนิดนึงแล้วแบบ
อืม
กูไหวเปล่าวะ
เออโอเค
กูไหวหรือเปล่าเออ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วของมึงอะ
ของกูอ่ะก็ ตาม topic นะก็คือ ที่ว่าทำไมณตอนนี้ใช่ไหม
อืม
ณตอนนี้ที่กูรู้สึกว่าแบบเปลี่ยนไปจาก เดิมเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนนี้ว่าแบบว่าเออไม่ตั้งใจเรียนแหละแบบไม่ได้จบมาอยากเรียนเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์อะคือกูมองว่า เออ ตอนแรกกูชอบแหละกูชอบมันจริงๆแล้วกูก็อยากจะ จบไปอยากจะทำงานเกี่ยวกับสายการนี้แล้วก็อยากได้รายได้จากมันจริงๆ แต่ประเด็นเลยนะคือกูไปดูเว้ย ไปดูของต่างประเทศอะไรประมาณนี้ต่างประเทศโตมากโตแบบโตจริงๆที่อเมริกาโตจริงๆแล้วเขาบอกว่า
อืม
พี่ที่ติวพิเศษเขาพูดบอกว่าเนี่ยถ้าเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์อะถ้าจบไปอะทำงานเมืองนอกอะ
อืม
รุ่งเลยนะ
อ่ะ
แบบแก๊ปเงินดีเลยอะไรประมาณนี้เราก็โอเคเรามีไฟแล้วโอเคมันเป็นแบบสิ่งที่เราอยากเรียนแล้วก็มันหารายได้ได้
เออมีคนเติมไฟให้ด้วย
โอเค เออมีคนเติมไฟเรายุอย่างนี้ปุ๊บ เริ่มจากอันแรกเลยดูแก๊ปก่อนเลยบอกว่า เราอะคงไม่อยากห่างพ่อแม่หรอกไม่อยากไปทำงานเมืองนอกแน่นอน
อืม
ตอนเนี้ยเราเรียนตอนเนี้ย มันโตแล้วออกแบบผลิตภัณฑ์เมืองนอกโตแล้ว ถ้าเราเรียนไปอีก4 ปีอะ ประเทศไทย
น่าจะตามทัน
น่าจะตามทันเปล่าวะเอาถูกเปล่าวะระยะเวลา4 ปีไม่ใช่น้อยนะเว้ยมึงแล้วแบบออกแบบผลิตภัณฑ์น่าจะแบบว่า เป็นที่ยอมรับในสังคมไทย
อืม
ซึ่ง จะมีงานรองรับเหมือนที่ต่างประเทศเห็นคุณค่าของนักออกแบบผลิตภัณฑ์เพราะว่างานพวกนี้ใช้หัวสมองใช้ฟังก์ชันใช้ detail อะไรแบบนี้มันไม่ได้ง่ายๆนะเว้ยถูกป่ะ
เชี่ย
เออมันไม่ได้ง่ายๆเว้ยแต่ณตอนนี้
ทำไมแม่งไม่เท่เหมือนในคลิปวะ
ณตอนนี้ครับผมกูปี4แล้ว
กูปีสี่แล้วอีก2 เดือนต้องจบแล้วต้องเลิกขอเงินพ่อแม่แล้วอะ
เออแล้วคือว่า มึงมันอยู่ที่เดิม
<laughs> มันหนักกว่าเดิม
แบดโจ๊กสัสๆแล้วคือมึงคือแบบว่าเราแม่งเจออะไรกันแบบว่าเยอะมากในแบบว่า
ในช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิตอะ
ในช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิตอ่ะ
เออเออเออแต่ก็ ทำใจนิดนึงก็ทำใจนั่นแหละแต่ไอตัวของกูเอาจริงๆไหม
อืม
กูเริ่มสงสัยใน passion ตัวเองเว้ย ตอนแรกอะ passion อะแม่งเป็นคำที่ดูเท่มาก กูสามารถใช้คำว่า passion กับทุกอย่างได้
อ๋ออ่ะ
<laughs> มึงนึกออกใช่ไหมแม่งเด็กเห่ออะเห่อ
โอเคโอเคนึกออก อ่ะเด็กเออโอเค
<laughs> ไอ้เหี้ย
เด็กเออ
แล้วทีเนี้ยแบบเฮ้ย passion กูทำไปทำมากูว่า passion กูอาจจะไม่ใช่การถ่ายรูปว่ะ
อ้าวทำไมมึงคิดอย่างนั้นทำไมแฟชั่นไม่เป็นกันนั้น
แพช passion กูคือเงิน
เอ้ยไอ้เงินนี่มันคือแบบว่าการดำเนินชีวิตหรือเปล่าหรือว่ามึงคิดว่าแบบว่าการถ่ายรูปมันหาเงินให้มึงไม่ได้หรือว่ายังไง
กูก็คิดนะเว้ยว่ากูก็มีความสุขกับการถ่ายรูปเหมือนกันนะ แต่เป็นการถ่ายรูปที่ไม่ได้รับงานจ้างใครอะแบบกูอยากถ่ายกูออกไปถ่ายเอง
อ่าแบ่งละอันนี้ไม่ใช่อาชีพอันนี้เป็นงานอดิเรกใช่ไหม
ใช่
อ่า
กูอยากให้มันวนกลับไปเป็นงานอดิเรกเหมือนเดิม
อ่า
และกูอยากมีเงินไปจุนเจืองานอดิเรกกู
เออโอเค ดีอันนี้ดี
นั่นแหละกูก็เลยคิดว่าหรือ passion กูอันดับแรกคือกูต้องมีเงินวะ
อืม มันก็สำคัญนะกูว่า ทุกอาชีพแหละเนาะแบบว่ามันก็สำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินมากมากทั้งหมดอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก ที่จะทำงานอดิเรกแล้วก็ งานอดิเรกที่เราชอบอะแล้วก็ได้เงินด้วยโดยที่เรายังชอบมันอยู่
อืม
งงไหม
โคตรยากคือการทำได้คือโคตรโชคดีอ่ะ
เออดีนะเว้ยแบบว่าสมมุติว่าอ่ะมึงอย่างมึงเนี้ยอยากเรียนถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วมึงวันหนึ่งมึงได้แบบว่าโอเค
เออ
กูได้ออกมาทำงานกูได้ออกมาถ่ายรูปแล้วกูก็ได้เงินจากการถ่ายรูปแล้วก็ได้
อืม
ไม่ใช่ได้เงินน้อยนะแบบได้เงินเยอะด้วยจากการถ่ายรูป
ใช่
แล้วก็แบบชอบงานที่ตัวเองถ่ายด้วย มันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากกูเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้แหละอยากใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตแบบนี้เนาะเพราะว่า
อือฮึ
ทุกคนมันก็ มีคนข้างหลังเนาะต้องดูแลต้องแบบว่ายิ่งเราเป็นผู้ชายด้วยเนาะเราทำงานเราก็ต้อง ไม่ต้องผู้ชายผู้หญิงหรอกเราทำงานเราก็ต้องอยากเอาเงินส่งให้แบบพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ต้อง อยู่ในจุดที่แบ่งแยกแล้วล่ะว่าอะไรที่มันจะเป็น งานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่แบบทำอาชีพให้เราได้ในอนาคต
อืมอืมใช่สำหรับกูอะมันเป็นตัวเงินที่ทำให้พลิกผันมากกว่าเออแล้วของมึงอ่ะมันเป็นความชอบปะหรือว่าเป็นตัวเงิน
ความจริงของกูแม่ง ก็เป็นตัวเงินด้วยนะแต่ว่า คือของกูอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่า คือถ้า Product Design ในเมืองไทยบูมนะตอนนี้นะ
อืม
ออกแบบผลิตภัณฑ์บูมนะตอนเนี้ย กูอาจจะ ยังมี passion ในการทำมันต่อก็ได้ถูกไหมแต่ว่ามันก็ไม่แน่เหมือนกันนะคือแบบว่าอากูเคยเห็น นักกีตาร์คนหนึ่ง พูดชื่อได้ปะได้แหละ
เสียปะล่ะ
ไม่เสีย
อ่ะพูดมา
พี่ภูมิ
อ่าภูมิไหนครับ
เลเวอร์บอยอ่ะ
อ๋ออ๋อภูมิวิภูริศ
โอเคเขาเคยให้สัมภาษณ์อยู่รายการหนึ่งว่า คือเขาเป็นคนที่เล่นกีตาร์เพราะมากแล้วกูก็ชอบงานเขามากแล้วเขาให้สัมภาษณ์ในหนึ่งรายการว่า พิธีกรเนี่ยสัมภาษณ์เขาว่าภูมิทำไมภูมิถึงไม่เรียนดนตรีล่ะ
อืม
ภูมิแบบภูมิเล่นดนตรีเก่งนะแล้วภูมิก็แต่งเพลงเพราะเพลงภูมิก็ดังไปทั่วโลกทำไมภูมิถึงไม่เลือกเรียน ดนตรี คำตอบของภูมิก็คือ ภูมิรักมันมาก
อืม
รักในดนตรีมากๆรักในการเล่นกีตาร์รักมากๆรักจนกลัวว่าถ้าวันหนึ่งไปเรียนมันแล้วต้องจริงจังเพิ่มขึ้นอะ สิ่งที่รักอะ
โอ้
มันจะหายไป
เยส
แบบที่มึงพูดเลยเข้าใจปะ
เออเข้าใจเข้าใจ
แบบที่มึงพูดเลยว่าแบบว่า
มันเหมือนเลยอะ
มันเป็นแบบนั้นเลยเหมือนแบบว่ากลัวว่าแบบว่า ต้องมา คุยดนตรีคอร์ดนี้ไม่ได้มันต้องเป็นคอร์ดนั้นมันต้องตามกฎมันต้องตามระเบียบแบบเรานอกกรอบไม่ได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งถึงตอนนั้นอะภูมิอาจจะไม่ได้ เป็นภูมิณตอนนี้ไง
อืม
เฉียบนะ น่าสัมภาษณ์ดีเนาะ
เออเออเป็นก็เป็น แนวคิดที่ดีนะมันบางคนต้องเป็น
อืม
ต้องเรียนในสิ่งที่ชอบ แบบตอนแรกคือกู
เออ
ต้องเรียนในสิ่งที่ชอบเพราะคิดว่าใช่
อืม
แต่เรียนไปแล้วไม่ใช่วะ
เออ
เออ
แต่ว่ามันอาจจะมีก็ได้นะเว้ยแบบว่า คนที่ โอ้ผมอยากเป็นนักดนตรีครับ แล้วผมก็เรียนดนตรีแล้วก็จบมาเป็นนักดนตรีเงี้ย
อืม เออมันก็มีเยอะ
มันก็มีเยอะแหละอะไรเงี้ยแต่กูว่ามันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกหรอกเพราะว่า คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ อยากจะเป็น คือบางทีชีวิตมันก็เลือกมากไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะการเรียน มหาลัยเนี่ยทำอย่างน้อยเลย สิ่งสำคัญเลยคือการได้รู้ตัวเอง
อืม
อย่างน้อยได้ลองแน่ๆต้องได้ลองในสักสายงานนึงแหละ
อืมแต่ทีเนี้ยก็ถ้ารู้ตัวเร็วตอนมัธยมมันก็จะดีมาก
ได้ลองแน่ๆใช่
มันจะไม่เสียเวลาเลย
อัน ใช่ <laughs> อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดคือรู้ตัวเองก่อนมัธยม ก็ น้องๆคนไหนนะที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะตอนนี้นะ
ก็คือความฝันน่ะน้องตั้งใจอะไรไว้อะ
อืม
ก็ขอให้ทำไว้เถอะคือจะได้ไม่ต้องมาเสียใจว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นกูน่าจะขยันตอนนี้ตอนนั้นตอนนู้น
อืม
เออ ก็คือทำไปเว้ยแต่คือพี่ตอบไม่ได้จริงๆว่าในอนาคตอ่ะมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคือคนเราอ่ะสถานการณ์เปลี่ยนไปอ่ะเวลาเปลี่ยนทุกอย่างมันจะเปลี่ยนความคิดเราได้ทั้งหมดมีผล
อืม
อืม ไม่ว่าสิ่งที่น้องทำจะรักขนาดไหน แต่เผื่อใจไว้เล็กๆก็ดีว่ามันอาจจะไม่ได้แบบนั้นนะ
กูวางแผนไว้เนี่ยว่าแบบว่าโอเค4 ปีจบ product เมืองไทยต้องตูมตามเงินกูต้องบลาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> ติดโรคเลยมึง
เป็นไงล่ะ4 ปีโควิด -19 พระเจ้าจอร์จ
เออก็จะจบแล้วนะฮะ
เออ
จะจบเรียนจบพร้อมติดโรค happy ดี
<laughs> เลื่อนเรียนกูก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยบอกอ๋ออาจารย์ไว้ก่อนนะครับอาจารย์บอกเลื่อนก่อนนะครับเลื่อนก่อนนะ
เลื่อนก่อนนะจบก็ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า กูมีคำถาม
อ่ะว่ามา
ถ้าย้อนกลับไป4 ปีที่แล้วอ่ะ มึงจะเปลี่ยนแผนการเรียนไหม
โอ้โห
มึงจะเปลี่ยนแผนชีวิตไหม
โหตอบยากเลยว่ะ
หรือมึงก็ยังจะอยากเรียน product เหมือนเดิม
เออ โหตอบยากเลยว่ะตอบยาก
ไม่วะ
คือเหมือนกับว่า ถ้าณตอนนั้นอะ เราก็ยังไม่มี เขาเรียกว่าไงประสบการณ์มากพอที่จะตัดสินใจอะไร
อืม
ณตรงนั้นได้จริงๆใช่ปะถ้ากลับไปอะก็อาจจะเรียน product เหมือนเดิมก็ได้นะ
เอาแบบประสบการณ์นะตอนเนี้ยแต่ย้อนเวลาได้ความคิดความอ่านตอนนี้เลย
โอเคภาษา
โอเคอยากเรียนภาษาเพิ่ม
อยากเรียนภาษาเพราะ คือเรายังฟรีอยู่ไงเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปอะไรตรงไหนตรงไหนตรงไหนเพราะฉะนั้น ภาษาเป็นอะไรที่เบส กลางที่สุดภาษาบริหารการตลาดอะไรแบบนี้แต่รู้สึกว่า สำหรับกูอะบางคนจะบอกว่าการตลาดเบสสุดหรือว่าบริหารตรงกลางสุดหรือว่าไปเรียนกฎหมายก็ดีนะจะได้ไม่มีคนมาเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่สำหรับกู ถ้าประสบการณ์นะตอนเนี้ยกูเลือกภาษา เพราะว่า ภาษากูก็ ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นก็พอใช้ได้แต่ว่า ถ้าเก่งกว่านี้
ถ้าเก่งเลยก็จะดีกว่า
ก็จะดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบว่าการสื่อสารทั่วโลกไงไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรือว่าคุณอยากเป็นอะไรอะไรแบบเนี้ยมันก็
อืม
ค่อนข้างที่จะใช้ภาษาเป็นส่วนสำคัญ ในการติดต่อสื่อสารงานคุยงานอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเป็นกูเรียนภาษาแล้วถ้าเป็นมึงอะถ้าเป็นมึงกลับไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเลยยังจะเรียนถ่ายรูปอยู่ไหม
กูว่ากูไม่นะ
<laughs> ทำไมอะแล้วถ้ามึงไม่เรียนถ่ายรูปมึงจะเรียนอะไร
ทำไมอะเหรอทำไมก็คือเหตุผลที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละ ว่า passion กูหยาบๆตอนนี้ก็คือเงินอะ
อ่ะ
เออหยาบนะ <laughs> หยาบปะหยาบเกินไปไหม
กูว่ามันไม่หยาบเว้ย
มันเป็นปกติใช่ไหมทุกคนอยากได้เงิน
มันเป็น มันเป็นปกตินะเว้ยเอาลองคิดดูว่า เออมันมี
มันไม่เท่อะแบบเฮ้ยมึงอยากเป็นอะไรเป็นนักบินเฮ้ยมึงอยากเป็นอะไรเป็นหมอถ้ามาถามกูอะ ไม่รู้อยากมีเงิน อย่างเงี้ยมันดูแบบไม่เท่อะ
<laughs> กูเคย ไม่เท่ไม่เท่
เออ
ไม่ใช่ไม่เท่อย่างนั้นแต่ว่า มันก็ มัน คือจะพูดยังไงมันก็เท่ได้ก็แบบเอามีเงินก็เท่นะเว้ยมีเงินไม่ได้เหรอ
เออ
เออมันก็มีเงินก็เท่
มีเงินก่อนเดี๋ยวค่อยเท่
เออมีเงินก่อนไอ้เท่ความจริง
ก็ถ้าเกิดเลือกเรียนตอนนั้นได้ก็คงไปเรียนเกี่ยวกับการเงินอะ
อ่า
การบริหารจัดการแนวการเงินทั้งหมดอะเพราะแบบตอนนี้รู้แล้วแหละว่ากูเป็นคนชอบเงิน
เออ
ชอบที่จะหาเงินมากคือแบบวิธีไหนก็ได้เงินกูก็เอา
เอาหมดอะไรแบบนี้ก็
เออเพื่อที่เอามา อะไรอะมาปลดเปลือตัวเองอะความโลภกูอยากเที่ยวกูได้เที่ยวกูอยากถ่ายได้ถ่าย
เออ เออแต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นนะการได้เงินมาเอออันนี้ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่ง
เออ อืม แล้วแต่คุณจะเลือกทาง
ใช่
แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์จะพาไป
<laughs> แล้วแต่สถานการณ์จะพาไปด้วยอย่าลืมดูยุคสมัยนั้นนะ
จริงๆอืม เอยว่าตอนนั้นสถานการณ์เป็นไงบ้าง
เออ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ให้ผมเลือกหนึ่งอาชีพ
ผมจะเป็นทหารอุ๊ย
<laughs> ผมจะ ขายแมสปิดปากครับผม
<laughs>
<laughs> เจลล้างมือครับเจลล้างมือ
เออเออเออว่ะ รู้งี้กูไปเรียนในร้อยดีกว่าไอ้สัส
เออเรียนนายร้อยรู้เปล่าว่าเรียนนายร้อยจบมาเนี่ย ไม่ได้เป็นทหารนะ
เป็นในร้อยไง
เออเป็นนายกไอสัตว์ <laughs>
ไอ้เหี้ย โดนไปอีกหนึ่ง
วันนี้ก็ สำหรับฝากไว้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเป็นนายกเฮ้ย
อืม <laughs>
<laughs> ให้ไปเรียนทหารนะครับผม <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคสำหรับน้องๆคนไหนที่ตั้งใจอยากจะมีฝันเป็นของตัวเองก็แนะนำให้เดินตามความฝันไปลองไปก่อนลองผิดลองถูกไปก่อนอาจจะ ผ่านการตัดสินใจของพ่อแม่ด้วยนะว่าแบบว่าเขาโอเคหรือเปล่าว่าแบบโอเคคุณอยากเรียนดนตรีพ่อแม่สนับสนุนคุณไปเรียนเลยแล้วคุณมาดูกันว่า4ปีเนี่ยคุณยังอยากจะเรียนดนตรีอยู่หรือเปล่าถ้าคุณยังอยากจะเรียนดนตรีอยู่โอเคคุณได้วิชาความรู้ที่เรียน
อืม ได้เต็ม
ได้เต็มเลยแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเรียนดนตรีแล้วถึงตอนนั้นอ่ะ มันก็ไม่เป็นไรเว้ยเพราะว่าถึงตอนนั้นอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือเราได้รู้ตัวเอง
อืม
การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนทุนพัฒนาตัวเองเพื่อไปเรียนดนตรีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแย่เลย มันค่อนข้าง อย่างน้อยสิ่งสำคัญคือเราได้รู้ตัวเองไง
ใช่ใช่คือสิ่งที่เรียนมหาลัยมา ใครชอบดีไปใครไม่ชอบเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยตัดไปอีกหนึ่ง choice ว่ะ
เออ
ไม่ได้ choice นี้ไม่รอด
อืม
เราออกตามหาสิ่งใหม่เลยดีกว่าอย่าไปเสียอย่าไปจมอย่าไปเสียใจมาก
อืม
อืม
ชีวิตเรายังยาวเนาะยังอายุเยอะนะเรายังได้ตัดสินใจลองผิดลองถูกแต่กูพูดเรื่องทหารไปเมื่อกี้กูอาจจะไม่เยอะ
อาจจะ
<laughs> อาจจะไม่เยอะละ
อาจจะไม่ยืนไม่ยืนอายุยังไม่เยอะ
อาจจะไม่ยืนละเดี๋ยวจบคลิปเนี้ยไปเจอกัน
โอเค
จุดธูปให้กูด้วย
แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับมาshareกันพอดแคสต์ครั้งหน้าเราจะเอาใครมาพูดประสบการณ์แบบไหนคอยติดตาม Subscribe กันไว้นะครับครั้งนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ